โยสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k k Diy นี่นะครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม เดอะนัน นั่นเองนะครับซึ่งมันเป็นเกมผีแม่ชีนั่นเองนะครับผมวันนี้ขอท้าทายอำนาจมืดหน่อยแล้วกันนะครับผมมาเล่นกับแม่ชีกันบ้างดีกว่าแน่นอนนะครับผมอาจจะออกไปจากที่นี่ไม่ได้เพราะว่าผมไม่ชินกับเกมนี้เลยนะครับมันเป็นเกมที่น่ากลัวมากๆเลยนะน่ากลัวกว่าคุณยายแกรนนี่อีกนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมจะต้องรอดูว่าแม่ชีมันจะมายังไงวะมาแล้วว่ะเฮีย มันร้องด้วยแล้วมันก็คานตามกูได้ด้วยวินาทีนี้แหละได้เวลาวิ่งแล้วโว้ยมุ่งหน้าไปในห้องที่แม่ชีไม่สามารถมาได้แน่นอนแกอาจจะวิ่งตามผมได้ผมจะต้องหาที่ซ่อนในเร็วนี้นี่คือห้องที่ผมจะต้องซ่อนมันคือตู้ล็อกเกอร์ตอนนี้ไม่มีใครตามผมมาได้แล้วให้ตายเถอะเฮียมาปะเนี่ยฮะยังวะเฮียเฮ้ยแน่นอนผมจะเล่นกับแม่แม่ชีให้แม่ชีมันไล่หน่อยดิวะเป็นไงวะเนี่ยเอ้ยตรงแสงเนี่ยไอ้ตรงแสงที่มันสว่างเฮียแล้วไงเฮียแล้วเฮียแล้วมึงเห็นกูเป้าเห็นกูเป้าวะเฮียเห็นวะเห็นมันเห็นมันเห็นมุดตามด้วยโอ้โหวินาทีนี้ต้องหนีแล้วครับไม่ไหวจริงเลยวิ่งไปไหนดีล่ะทีนี้ห้องว่างที่นี่มีไหมเฮ้ยไม่ดีไม่ดีตรงนี้ไม่ดีสถานที่นี้ล่ะมันมีบางที่ที่ผมน่าจะไปได้นี่คือที่ที่ผมไปได้เว้ยมีล็อกเกอร์ให้กูด้วยตามมันมันมุดได้นะเฮ้ยอย่าบอกว่าทางตันไม่ได้นี่งานงอกเลยนะตัวนี้มันมาไม่ได้หรือไงวะถ้ามาได้นี่กูจบเฮเลยนะไอ้พวกแสงอย่างเงี้ยมันทำให้ผมแหลกกว่าเฮียเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่าแม่งจะมาแล้วเนี่ยบรรยากาศที่นี่มันน่ากลัวซะจริงทำยังไงดีแม่ชีแกน่าจะโสดยาวครับแกก็เลยอาจจะโมโหหิวนิดนึงกระหายผู้ชายมาปะเนี่ยฮะจะมาไม่ได้นะถ้ามานี่กูวิ่งไม่ได้เลยนะไอ้พวกแสงพวกนี้มันทำให้ผมแหลกมากๆเลยครับผมต้องเข้าไปตั้งค่าเจ้าตัวนี้นิดนึง คุณภาพนี้เอาปานกลาง เอ้ย อย่างงี้สิ มาป่าวะเฮีย เปิดประตูปุ๊บ เจอแม่ชีไม่ได้นะเว้ย เฮีย ถ้าผมเจอแม่ชีที่เนี่ย มันต้องวิ่งอ้อมวะเฮีย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยแม่เจ้าโว้ย เฮียมาดิครับ ขอดูซิว่าแม่ชีมันจะโหดสักแค่ไหนวะเฮีย เฮ้ย ผมได้ยินเสียงอะไรที่มันไม่น่าดีเลยอะ ไปได้ปะวะ เจอแม่งจบเลยนะเนี่ย โอ้โหมาทางตันด้วยว่ะ เฮ้ย ถ้าแกมานี่ผมจบเหตุ โอ้ my god รั่วเลยที่นี้ทำของร่วงอะรั่วเลย รอจังหวะนี้ครับ จังหวะที่แม่ชีกำลังจะเดินมา วินาทีนี้ ถ้าออกมาข้างหลังก็จบเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าแม่ชีจะมาตรงไหน มาทางนี้ แม่ชีแกมาทางนี้จ้า เมื่อกี้ มายังวะ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ว เฮ้ย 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 นี่ไม่ใช่ที่ที่มันมาได้วะ เฮ้ย แต่มันมาได้ไงวะ มันโผล่มาในนี้เลยอ่ะ เมื่อกี้แว็บ ผมได้ยินเสียงฝีเท้าอันน่ากลัวนั่นให้ตายดิ้นสิซาร่า ตอนนี้ผมหาอะไรไม่ได้เลย ผมจำเป็นที่จะต้อง ล่อแม่ชี มาสักที่หนึ่ง ผมจำได้ว่าเกมนี้เนี่ย มันจะมีบางสิ่งบางอย่าง ที่สามารถเก็บแม่ชีได้ ไอ้เฮ้ย มาเปล่าวะ ล็อกเกอร์พวกนี้ผมซ่อนไม่ทันนะ ถ้าแกมาเนี่ย เฮ้ยแล้ว ความรู้สึกนี้มัน ไอ้เชี่ยเอ้ย มาแล้วว่ะ มาแล้วเว้ยเชี่ยไปเจอแน่เลยว่ะ มันเจอ เอ้ยแม่ชีมันเจอแน่เลย ว้า มันเจอได้ไงวะเฮียโคตรนี้เลยอะเร็วชิบหายเลยให้ตายดีวันสุดท้าย ผมได้อยู่โรงเรียนนี้วันสุดท้าย วันสุดท้ายแล้วจ้า โอ้โห กูได้คัดลายมือเต็มเปี่ยมเลยทีนี้ นี่มีตำราอะไรบ้างวะ มันถูกปิดกุญแจเอาไว้ กูไปแหละ รอนมาก่อน วินาทีนี้ผมทำรูปมันร่วงครับ ผมอยากได้ปืนมันสำปะหลังมากเลย เอ้ยมันฝรั่งดิ มาปะเนี่ย เฮ้ย เงียบแบบนี้ แย่แล้ว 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 วินาทีนี้ไป ไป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  เราจะต้องขึ้นไปในห้องที่ มันน่าจะมีอาวุธให้เราใช้ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีห้องแบบนั้นอยู่หรือเปล่า แต่นาทีนี้แหละ ผมจะต้องรีบขึ้นไปบนห้องนี้ให้ได้ ผมไม่แน่ใจว่าที่นี่มันจะพาเราไปถึงที่ไหน และตอนนี้แม่ชีเนี่ย มันอยู่อย่างไร เปิดประตูเข้ามาในห้องนี้ ซึ่งมันเป็นห้องอะไรไม่รู้ โอ้โห แม่งต้องหาฟิวมา โอ้ มีรอยมือด้วยครับ อย่าบอกนะว่าผีมาหลอกกูแน่ มีหนูด้วย นี่ซ่อนได้ปะไอ้เหี้ยซ่อนซ่อนได้ ในนี้ซ่อนได้ว่ะ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงเหมือนมี คนเดิน กูว่าแล้วไง มันเดินมาจริงๆเฮ้ยตามหลอกหลอนกูไม่หยุดเลย โอ้เฮียเฮียแล้วเฮียแล้ว ผมไม่สามารถดันเจ้าตัวประตูนั้นออกไปได้ เฮียมาวะเฮ้ยจังหวะนี้แหละ มันจะรู้เปล่าโอ้ดูหน้ามันโคตรน่ากลัว วิ่งไปเถอะ อุ้ยเฮียจับกูได้ด้วย โอ้โห วิ่งไปไม่ทันครับ มันสุดท้ายแล้วของผม โอ้โห ไม่ได้ครับโอ้แม่ชีโคตรน่ากลัวเลยครับ เออก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy นี่ครับ คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ